สวัสดีค่ะ ก็แพทย์หญิงวิถาพรทองคำดีนะคะ เป็นแพทย์วิสัญญีประจำโรงพยาบาลท่าศาลานะคะ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของบทบาทความสำคัญของหมอวิสัญญีกัน อะไรคือหมอวิสัญญีและมีบทบาทอะไรในห้องผ่าตัดนะคะ ก็อย่างที่เรา ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าหมอดมยา หมอดมยาก็คือหมอวิสัญญีอันเดียวกันเนาะ ก็คือทำหน้าที่เกี่ยวกับการระงับความปวด ระงับความรู้สึกให้แก่ผู้ป่วยที่มารับการผ่าตัดในสาขาต่างๆ เนาะ ซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจว่าดมยาสลบก็คือต้องหลับต้องหมดสติไป แต่จริงๆแล้วเรามีทั้งที่ หมดสติไปและไม่หมดสติแต่ไม่เจ็บปวดนะคะ ซึ่งเราทำงานในห้องผ่าตัดเนี่ยเราจะทำงานกันเป็นทีม เรามีทีมอยู่เรียกทีมวิสัญญีก็คือจะประกอบด้วยวิสัญญีแพทย์ วิสัญญีพยาบาล แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งเวลาเราทำงานด้วยกันเนี่ยหลักๆเราก็คือคอยดูแลผู้ป่วยที่มารับการผ่าตัดตลอดการผ่าตัด ดูแลระบบต่างๆของผู้ป่วยตอนที่ ระหว่างผ่าตัดอยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจ ระบบไหลเวียนเลือด ระบบสมอง ระบบไตหรือต่างๆ ไม่ว่าเขาจะมีโรคประจำตัวอะไรมาบ้าง ก็จะคอยจัดการให้อยู่ในภาวะใกล้เคียงปกติของเดิมที่สุดเนาะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะอำนวยการผ่าตัดให้แก่ศัลยแพทย์เนาะ เพื่อที่เขาจะได้ทำการผ่าตัดได้ราบรื่นแล้วก็รวดเร็ว ค่ะ สำหรับการให้บริการทางวิสัญญีของโรงพยาบาลท่าศาลาของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆสามส่วนก่อนนะคะ ก็คือส่วนตั้งแต่ก่อนรับการผ่าตัด ระหว่างการผ่าตัด แล้วก็หลังการผ่าตัดนะคะ ช่วงแรกเป็นช่วงก่อนรับการผ่าตัด เราก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยประเมิน แล้วก็เตรียมความพร้อมของผู้ป่วยก่อนจะผ่าตัดนะคะ โดยผู้ป่วยที่ได้รับการนัดวันผ่าตัดโดยศัลยแพทย์เนี่ยก็จะถูกส่งมาที่ห้องผ่าตัดชั้นสี่ เพื่อรับการประเมินเบื้องต้นโดยวิสัญญีแพทย์นะคะ ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติม หรือว่ามีความพร้อมสำหรับการผ่าตัดมากน้อยเพียงไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือ จะ มีการนัดมานอนโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งในวันที่ผู้ป่วยได้รับการมานอนโรงพยาบาลก่อนผ่าตัดหนึ่งวันก็จะมีทีมของวิสัญญีลงไปเยี่ยมผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนจะถึงวันผ่าตัดจริงค่ะแล้วก็ส่วนที่สองเป็นส่วนระหว่างการผ่าตัดนะคะระหว่างการผ่าตัดเนี่ยจริงๆแล้วเราให้บริการ ทางวิสัญญี แก่การผ่าตัดในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดทางสูตินรีเวชนะคะผ่าตัดคลอดเป็นต้นการผ่าตัดศัลยกรรมทั่วไป ผ่าตัดศัลยกรรมกระดูกนะคะหรือว่าการผ่าหูคอจมูกผ่าตาเป็นต้นนะคะรวมไปถึงการส่องกล้องทางเดินอาหารด้วย และในส่วนของการระงับความรู้สึกระหว่างผ่าตัดนะคะเราก็จะมีทั้งที่ให้การระงับความรู้สึกแบบทั่วตัวหรือดมยาสลบนะคะกับการให้การระงับความรู้สึกแบบเฉพาะส่วนเช่นการทำการบล็อกหลัง หรือว่าการฉีดยาชาเฉพาะส่วนเพื่อลดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัดนะคะ ค่ะ แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นเรื่องของการดูแลในระยะหลังการผ่าตัดเสร็จนะคะก็จะคนผู้ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะถูก ไปดูแลต่อที่ห้องพักฟื้นโดยมีพยาบาลวิสัญญีที่เขาอยู่ประจำห้องพักฟื้นเป็นผู้ดูแลนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ผู้ป่วยย้ายกลับไปที่ตึกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี ทีมของวิสัญญีที่ไปดูแลผู้ป่วยในวันรุ่งขึ้น ค่ะก็ในการทำงานแต่ละครั้งแต่ละเคสที่จะต้องดูแลเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอนะคะก็โดยหลักๆของหมอเนี่ยก็คือเตรียมความพร้อมก็แบ่งเป็นอ่ะเตรียมในเรื่องของคนเตรียมในเรื่องของยาแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์นะคะเรื่องของคนมีใครบ้างก็จะมีในเรื่องของ อ่ะผู้ป่วยผู้ป่วยได้รับการเตรียมพร้อมมาถูกต้องไหมการงดน้ำงดอาหารเพียงพอหรือเปล่าหรือว่าโรคประจำตัวต่างๆได้รับการเตรียมมาอย่างเหมาะสมหรือเปล่านะคะอันที่สองเตรียมตัวเองตัวเองต้องมีความรู้ให้พร้อมมีสติให้พร้อมในการที่จะให้การรับความรู้สึกแก่ผู้ป่วยรายนั้นๆนะคะอันที่สามก็คือเตรียมทีมนะคะเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ย ในหน่วยงานวิสัญญีเองก็เป็นทีมแต่เมื่อเราไปทำงานในห้องผ่าตัดก็เป็นทีมเหมือนกันการสื่อสารในจุดนี้สำคัญมากต้องสื่อสารกับทั้งทีม แพยาบาลผ่าตัดแล้วก็ศัลยแพทย์ที่จะผ่าตัดให้เข้าใจตรงกันนะคะ เพื่อความไม่ล่าช้าของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็นเรื่องของยา เตรียมยาที่จะใช้ดมสลบผู้ป่วยนะคะ เตรียมยาที่จะใช้เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย ไม่ว่าจะเกิดภาวะ ฉุกเฉินเกิดขึ้นระหว่างดมยาสลบ เช่น เรื่องของความดันต่ำเอ่ยเรื่องของ หัวใจเต้นช้าเป็นต้นนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ก็จะมีเตรียมอุปกรณ์ในเรื่องของอุปกรณ์สำหรับ ช่วยหายใจ ไม่ว่าจะเป็นท่อช่วยหายใจ หรือว่าอุปกรณ์ให้ออกซิเจนต่างๆนะคะ เตรียมพวกเส้นน้ำเกลือให้พร้อม เพราะว่าหลักๆเราจะใช้ยาในการนำสลบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีช่องทางสำหรับการฉีดยาของเรานะคะ เตรียมอุปกรณ์ติดตามสัญญาณชีพ ให้ครบนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็การดมยาสลบจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับการดูแลเตรียมการมาตั้งแต่เริ่มแรกอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลของเรามีเรื่องของการให้การบริการผ่าตัดและดมยาสลบแบบ one day surgery หรือว่าการมาผ่าแล้วกลับได้เลยในวันเดียวโดยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้ที่อยากทราบรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ที่ทางห้องผ่าตัดชั้นสี่โรงพยาบาลท่าศาลานะคะ